วันนี้นะครับเรามาปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดวังพงหรือวัดเขาช่องลมนะครับ สถานที่จอดรถของวัดวังพงหรือวัดเขาช่องลมนี้นะครับกว้างขวางมากเลยวันนี้นะครับรถมา กันเยอะเลยนะครับเพราะว่า งานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดเขาช่องลมหรือวัดวังพงเนี้ยนะครับก็จะสิ้นสุดในวันที่ 4 นี้นะครับ ยังเหลือเวลาอีก วันนี้วันที่ 3 ก็เหลืออีก 1 วันนะครับก็ มาร่วมกันทำบุญนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตกันได้นะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับอยู่ข้างชายเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ทางเข้าไปนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตเนาะ ร้านค้าเยอะเลย ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับก็ร้านค้าบางร้านก็ยังปิดอยู่นะ บางร้านก็เปิดบางร้านก็ปิดเนาะ ร้านค้าเยอะ
แต่ละครั้งนั้นใช้เงินเยอะ เยอะมากเลยทีเดียวไม่ใช่เยอะธรรมดา ยิ่งสวยมากยิ่งใช้เงินมาก
ให้ชมบรรยากาศเนาะบรรยากาศ ของงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
สวยน้อยก็ใช้เงินน้อยลงมานิดหนึ่ง แต่หนึ่งหลังนั้น หนึ่งหลังนั้นไม่ต่ำกว่า20 ล้าน โอ้โหสวย แต่การหาเงิน20 ล้านนั้นไม่ได้ธรรมดา นะ กว่าจะเสร็จได้กว่าจะมี นะ พระประจำในอุโบสถนั้น
ร้านหอยทอดเนาะ
นะหายากนะครับ ยากเลยทีเดียว เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น วาดรูป หรือว่า การเขียนภาพให้ภาพดาว12 นวจักรที่อยู่ด้านใน
ป๊อปคอร์นก็มีนะครับ
นะครับโมทนาสาธุก็แล้วกันสำหรับพี่น้อง นะทุกคนทุกท่าน นะ เพราะการฝังอารมณ์นิมิตนั้น เรายิ่งใหญ่จริงๆนะ
ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ
บางวัดนะครับในอุโบสถนั้นก็จะ
แต่รถต้องไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ
ถาก เขาเรียกว่าถากสายสิญจน์นั้นเป็น เขาเรียกว่าหลายรายกันเลยนะ สวยงามเราเข้าไปด้านในแล้วจะเห็นสวยงามกันเลย แต่ก็โมทนาสาธุก็แล้ว โมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับ
เกาลัก
พระป่ารอยพระนารายสวรรค์ในช่วงเช้า ก็เริ่มทยอยขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว เริ่มทยอยขึ้นมา แต่บรรดาพี่น้องที่มองเห็นอยู่นี่กำลังหลั่งไหลกันมา ตัวเองหรือว่าครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นบุญการการกุศลนะจ๊ะเรา
เป็นเสียงเจ้าเขาแจกอะไรกันเนี่ย
ตั้งใจก็แล้วกัน เพราะว่าการทำบุญนั้น ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ ผลบุญนั้นผลได้จากบุญถวายสังฆทานกัน เราก็จะมีนายก
หาพอไปเลย
สายทานศรัทธาสาธุ
ใส่แล้วใช่
ใจบุญก็แล้วกัน เขาเรียกว่าโอกาส
ตอนนี้ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
สายทานศรัทธานั้นหลั่งไหลกันมา
เข้ามาแล้วก็มาทางด้านนี้เลยนะจ๊ะ
แน่นขนาดเลย แน่นขนาดเหมือนทุกวัน เหมือนทุกวันเลย
มาทางด้านนี้เดี๋ยวก็ได้รับ
ในช่วงนี้
คนกันเนาะ
เมื่อมีวันหยุดนะพี่น้องก็จะรวมกันมาทำบุญ บางคนมากันทั้งครอบครัวเลย นะแต่บางคน
รับไปรับไปแจกอย่างเดียววันเนี้ย
ภาคกลางวันนี้ก็มาเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวภาคกลางคืน
เอาได้กันได้ต้องแจกกัน
ภาคกลางคืนนั้นก็จะ มีบรรดาลูกหลานนะออกมาสร้างบุญกันในภาคกลางคืน
เอามาเลยนะจ๊ะมาเลยนะจ๊ะ
ขอโมทนาสาธุถึงโอกาสที่ประชาสัมพันธ์
เข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะตอนนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเริ่ม
ที่เราออกบอกทำบุญให้กับพี่น้องทุกคนเลย
เอาว่าง นะครับ
นะบางคนบางท่านแกะไม่ออกเนาะ ที่เขามัดไว้เขาก็มีคัตเตอร์เนาะ
เอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทยอยทยอยมาเรื่อยๆเลยจ้ะ
มีคัตเตอร์แต่ ในทางด้านล่างของ
ไม่ต้องกลัวได้ทุกคน
ทูปก็แล้วกัน
นะครับตอนได้ทุกคน
ตัดแล้วเอาดอกเข็มกับได้ออกมา
เอามาแล้วใส่เลยนะครับเนาะใส่เลย
เอาดอกเข็มกับได้ออกมาแล้วเขียนชื่อเขียนสาธุก็แล้วกันสำหรับพี่น้องสายทานศรัทธาที่เกิดทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัดวังพงเขาช่อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรา พี่น้อง ที่เจ้าคณะจังหวัดนั้นเดินทางมาได้
ว่าตามนะครับ อิมานิมะยังภันเต
แต่พี่น้องว่า
สังฆทานานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟ
ทีฆ
รถไฟใ
ตังใส่ตู้เลย
ที่
ที่ร่วมบุญ100 บาทเดี๋ยวให้สร้อยพระพุทธชินราชไปหนึ่งเส้น ให้สร้อยเป็นรุ่นแรกนะเก็บมาไว้เลย เล่นเชิญนะเล่นเชิญได้เลยจ้ะ สักคนละ5 บาท 10 บาททำตามสร้างทำตามกำลังศรัทธาได้เลยเนาะเอาคุณพี่ร่วมบุญ100 บาทคุณพี่สาวจะรับ สร้อยพระไร พระพุทธชินราชไปหนึ่งเส้น อันนี้คือตามพระทำตามกำลังศรัทธานะ ที่สัมมนาคุณไปนะ ว่านะถือว่าเขาทำบุญสูงสุดอยู่ เยอะอยู่นะ การเรียนเชิญนะคุณพี่สาวเนาะเชิญด้านนี้เลยจ้ะ นะเรามาสร้างบุญต่อเราประกอบบุญกันนะเก็บไว้ให้ดีนะพี่สาวอันนี้เขาเรียกพระยันถุงลูกนิมิตนะ นะเรียนเชิญได้เลยนะคุณแม่เนาะนะถ้ามีโอกาสนะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นะถ้าเราจะไปตัดไหวลูกนิมิตเนี่ยนะลูกละ199 บาทจะได้ไหวอย่างนี้หนึ่งอันแล้วก็ได้พยันคุมลูกนิมิตหนึ่งอันหนึ่งผืนนะ สาธุสาธุสาธุ เรียนเชิญได้เลยนะเก็บให้ดีนะพระรุ่นแรกเลย เรียนเชิญนะจ๊ะต่อแถวกันมาด้านนี้ได้เลยเนาะมามีน้อยเราก็ทำน้อยมีมากเราก็ทำมากนะแผ่นทองอยู่ในตะกร้ามีนะ ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าจะเละเทะตั้งแต่ตะกร้าแผ่นทอง นางกระดาษนะที่เราห่อแผ่นทองอย่าทิ้งไปในตะกร้าเล็กนะให้ทิ้งตะกร้าใหญ่ นะบางทีไปทับถมกันแล้วแผ่นทองยังมีอยู่นะเจ้าหน้าที่ก็เอาขยะไปทิ้งบางทีแผ่นทองนั้นเอาไปทิ้งโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะจะทำให้เรามีความจำดีเป็นเลิศมีสติปัญญาสามารถ นะ ไอ้โรคที่หลงที่ลืมเนี่ยจะหายไป เนี่ย
ไป
สัพเพปุเรนโตสังกปา
คุณตาคุณยาย
จันโทปนาลโตยะถามณิโชติ
รู้ว่าคนข้างบ้าน
ระโสยะถา
จะเสียใจ
ติโย วิวาจันโตสัพพะโล
ว่าเป็นสิ่งที่ พูด
เวนาสตุมาเตภวัต
เป็นคนที่เคารพนับถือเราก็เก็บไว้
ตารายโยสุขีทีคายุโก
เราก็เก็บไว้
วิวาทนาเส
ถ้าเราอธิษฐาน
เล
มันถึงจะได้ต้องติดกันเขาไว้เหมือนเดิม
ขอให้โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะครับ
แล้วก็ไปกราบ ติดตัวที่ไปวัดโบสถ์ อย่าลืมปกติลูกชีวิตลูกนะโบสถ์ต่างที่ดูแล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อเลย
อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
สำหรับ
ทีฆรตัง
เขาก็เอาไว้
ยายา สุขา
ที่
ยา
ไว้ เปลี่ยนเสียงแล้วกันตรงหัวโต๊ะเลยจ้ะ
น้ำมนต์ในวันโอกาสของชีวิตของเรา
เดินไปตรงหัวโต๊ะแล้วเลี้ยว
วันนี้ดีวันพรุ่งนี้ก็ดีวันมะรืนนี้ก็ดีนี่ดีบุญมาเนาะดีขึ้นทุกวันในปีใหม่
ไปนิดหนึ่งเนาะ เราไป เป็น สตางค์ซะก่อน
ปี69 นี้
แบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ย่อยกันซะก่อนเขาเรียกว่า
นะ ก็ก้าวเข้าสู่
ไปเปลี่ยนไปแบงค์แบงค์
ปีม้า ทองคำ
แรงกันไป
นะ
อย่าลืมไปไหนใส่ตู้เลยนะแม่จ๋า5 บาท 10
เอาไว้เป็นทุนในโลกหน้า
ได้เลยจ้ะ5 บาท 10 บาท
ในโลกนี้ชีวิตมี
มาร่วมบุญก่อบุญ
โย
อายุ
ก่อ
มาแล้ว
เลย
ก็อยากถือโอกาสตรงนี้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันขอเชิญชวนเจริญศรัทธา
ปิดทองเสร็จแล้วเรียนเชิญเลยจ้ะ แวะมาได้เลย 5 บาท 10 บาทเรียนเชิญได้เลยนะ
สาธุชน ผู้ใจดีสตรีผู้ใจงามทั้งหลายที่
ไม่ว่าจะเป็น ปิดทองก็ดีร้อย
ทุกวันนั้นเนาะ
เราได้
ท่าน
กรุณานะ
กิจวัตรของท่านนี้ก็งานนั้นก็เดินทางมาแล้วเนาะ8 วันนะครับวันนี้แล้วเนาะ8 วันนี้แล้ว เพราะว่าระยะเวลาเนาะที่กำหนด ให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ทางวัดของเรานั้นก็9 วัน 9 คืนเนาะ เพราะฉะนั้นระยะเวลานั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆจ้ะสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เดินทางมาแล้วก็ เชื้อเชิญเจริญศรัทธาจ้ะ
แล้วเราก็จะ
รับดอกไม้ธูปเทียนทองพวงเงินบัวทองแล้ว
เดี๋ยวมี
เนาะ ก็
บาท 10 บาท
กราบพระไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยก็เดินเข้ามาในพระอุโบสถเพื่อเป็นการกราบไหว้พระเนาะขอพรพระประธานซะก่อน เมื่อไหว้พระประธานแล้วเราก็ปิดทองลูกเอกในพระอุโบสถ แล้วก็ลงมาปิดทองลูกด้านหน้าเนาะด้านหน้าพระอุโบสถแล้วก็เวียนขวามาจนครบจบ9 ลูก ในระหว่างที่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายปิดทองมาตั้งแต่ลูก2ลูก3ลูก 4 ครบจน9
5 บาท 10 บาท
ลูกนั้นน้องก็มีกองบุญต่างๆจ้า กองบุญที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นอยู่เนาะแล้วก็พระอุโบสถนั้น ก็เป็นกองบุญจ้ะเป็นกองบุญของทางวัดของเราเนาะที่จะตั้งไว้เนาะเพื่อฉลองศรัทธาเนาะให้ญาติโยมหรือว่ากองบุญต่างๆที่เราตั้งไว้นี้ทางวัดของเราจัดเอง
ขอเชิญได้เลยจ้าสาธุชนคนใจบุญ
บางทีบางท่านเห็นกองบุญต่างๆเยอะๆเนาะก็
ก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธากันที่มีเนาะ
ไม่กล้าทำบุญว่าจะมีผู้รับเหมาหรือว่าหักเปอร์เซ็นต์ไปให้คนโน้นคนนี้หรือเปล่า
แล้วเราก็
เราก็ปิดทองกัน
ขอกองบุญเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกองบุญ
เราก็ปิดทองกันให้สำเร็จสมใจ
ถวายผ้าไตรกองบุญถวาย
ไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นถ้วย
ขอ
สังฆทานเนาะ
ชามก็ขอเชิญได้เนาะ
ไม่ว่าเป็นสังฆทานรวมหรือว่าเป็นสังฆทาน
โต๊ะเก้าอี้ก็ขอเชิญ
ลูกนี้เป็นลูกที่8แล้วนะครับ
เราก็ขอเชิญได้เลยจ้าสาธุชนคนใจบุญเนาะ
ผู้ลงไปทั่วเพื่อจะได้ให้ นะเขาเรียกว่าไปเผยแผ่พุทธศาสนานั้นทั่วไป
เสร็จแล้วเราก็ ไปมุงหลังคาโบสถ์กันเนาะ
นะ
เรามีกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์กันก็ขอเชิญได้เลยเนาะ
เราเดินไปหน่อยหนึ่งก็จะเจอลูกนิมิตอีกหนึ่งลูก
เรามาร่วมจิตร่วมใจสร้างบุญสร้างกุศลกันมุงหลังคาโบสถ์
ลูกที่หาไม่ได้
แล้วก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของเรา
เขาเรียกว่า บูชาพระสารีบุตร
เรามีมากเราก็ทำมากก็ขอเชิญได้เลยจ้าสาธุชนคนใจบุญนะ
เราบูชาพระสารีบุตรจบจากเป็นที่เรียบร้อย ผู้ทรงสติปัญญา
ถ้าเรามีกำลัง 10 บาทแล้วแต่ศรัทธา
ด้านบนก็มี ด้านบนเราก็มีใส่ไว้ในตะกร้าสีชมพูสีเขียวสี
ที่ใจบุญ จะรับขอเชิญได้เลยเราก็
รับวัตถุมงคล
เหลือง
ใจบุญเหมือนกัน
นะครับ ด้านหลัง
สีฟ้า
ด้านนี้ก็มาหน้ารับวัตถุมงคลเลยครับ
เยอะเลย
แต่ถ้าเราก็ไม่
เราก็ไปหยิบเอา ไม่ต้องจะมีทุกจุดพื้นที่เลย
เวลาจะต่อกันก็ขอเชิญได้เลยจ้าสาธุชนคนใจบุญ
เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรีบอะไรมาก
ก่อนจะไปใกล้จะกลับกัน
นะ ขึ้นไปเราก็ปิดทองธรรมดาเดินไปเรื่อยๆนะ
ได้เลย เดินไปกลับมาน้ำมนต์กันนะขอเชิญได้เลยจ้าสาธุชนคนใจบุญนะ
มาที่รู้เรื่องธรรมดา
คนไปนะครับเนาะ จะได้รับวัตถุมงคลมงคลได้ใช้ได้วันนี้ถวายพร้อมกัน
ถ้าเรามีโอกาส เรา ก็เปิดไปด้านในโน้นเลย ท่านที่จะเขียนชื่อและเดินทางไป
ตรงนี้เป็นโรงทานนะครับ
ร่วมรับประทานกัน ก็เยอะอีกนะ ก็เลย นะอาจจะหมดเร็วบ้างอาจจะเหลือน้อยบ้าง
มีส้มตำมีขนมจีน มีส้มตำ
นะ ถ้าใคร จะรับประทานแล้วก็ไปดูก็แล้วกันดูลูกนี้ลูกนั้นลูกทิศเหนือ มาลูกทิศใต้ลูกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
พระอุโบสถของ
แล้วแต่ ที่เราจองกัน
วัดเขาช่องลมเนาะ
มีโอกาสแล้ว
หรือวัดวังพงนะครับก็สวยงาม
มาแล้ว
นะครับสวยงาม
มีการสวด
เป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับ
น้องบอก
ที่สร้างขึ้นแล้วก็
วัดเขาช่องลมนั้นเนาะยังมีเวลาอีกเนาะ
มาปิดทองฝังลูกนิมิต วันนี้คืนนี้ก็เป็นคืนก่อนสุดท้ายเนาะคืนสุดท้ายก็คือวันที่4นะครับ
ของเรา
วันนี้เป็นวันที่3นะครับ
ได้อีก
แต่โบสถ์สวยงามนะครับก็ยัง มาร่วมทำบุญได้อีกหนึ่งวันนะครับมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับวัดเขาช่องลมวังพง
ระบมคืออะไร ก็เลยบอกให้
ทางขึ้นถ้ำเขาช่องลมเนาะ
ตรงนั้น จะได้รู้ในการปฏิบัติ
นี่ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยนะครับ
นะครับโมทนาสาธุกับพี่น้องสายทานจากสาธารณชน และคนใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน
ทางเดินขึ้นนะครับ ทาสีใหม่อย่างสวยงาม นี่
เอาอุโบสถนะครับหน้าโบสถ์อยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะ
เราขึ้นกันไปเลยนะครับ
ถ้าเข้าไปฝั่งนั้นแล้วท่านก็ต้องไปจะรู้ลงมากราบพระก่อน
เราขึ้นบันไดนะครับ
แล้วจะเป็นมลพิษ
ไปชม
เรียกว่ามลพิษทางอากาศ
ถ้ำ เขาช่องลมเนาะ ว่ามันเป็นอย่างไรเคยพามาชมก่อนที่จะมีงานแล้ว
เป็น PM หลายอย่างก็แล้วกัน
เมื่อ
ต้องไปถามอส
ปีก่อนๆเนาะ ถ้าใครที่ได้ชมแล้วก็มาลองชม ในปัจจุบันมั่งว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ
ก็ฝากกรุณาความร่วมมือยังเจ้าหน้าที่ที่เก็บ นะ ธูปเทียนที่เขาจุดบูชาพระกราบพระแล้ว ตอนนี้ควันมันมาทางนี้เยอะธูปเทียนดอกไม้ นะ คอยดูไฟจะลุกเกินพิกัด แล้ววันแรกมันลุกเกินพิกัดเลยทีเดียว
นู่นอยู่ทางโน้นนะครับ
ไม่ลงไปด้าน้ล่างนี้กรรมการเราก็ไปหา
โอ นี่ลานจอดรถ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ทุกอย่าง นะ
เป็นไงครับ เดินขึ้นเดินลงปากทางเข้าถ้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเลยไปทางนี้ ทางด้านโน้นนะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถ แล้วก็ สถานที่เล่นของเด็กๆก็มีนะครับชิงช้าสวรรค์ นี่ทางเข้าปากถ้ำเขาช่องลมนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปกันดู จะมีโอ่งน้ำนะครับตั้งเรียงรายโอ่งใหญ่ๆเลย สวยงามนะครับนี่เราจะเขียนไว้ด้วยนะครับว่า ทางเข้าถ้ำ ไปดูสิทางเข้าถ้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ทางเข้านะครับ โอ้ ถ้าตอนกลางคืนเขาก็ จะติดไฟเนาะ บริเวณถ้ำ เขาทำกันโอ้ช่องเย็นเย็นจริงๆลองเข้าไปสิ โอ้ ดูด้านบน ตรงนี้ค่อนข้างมืดหน่อย โอ้มีช่องงอลมพัด อ้าวแต่ไปโผล่ทางนี้ ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้เจอถ้ำแล้ว นี่ครับถ้ำเขาช่องลม มีพระพุทธรูปนะครับ ให้เรา กราบไหว้บูชาเนาะสวยงาม อยู่บริเวณเวิ้งถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าถ้ำก่อนไปทางนี้เลยนะครับ ทางโน้นเป็น ทางเข้าถ้ำแต่มืด <laughs> เราไปตามไฟดีกว่า โอ้ ฮึบ โอ้มืดหน่อย แล้วอุ้ยแล้วก็จะไปโผล่นี่โหนี่เป็นห้องอะไรมืดตึ๊บ อ่ะไปโผล่นี่ ฮึบ โอ้ ตรงนี้เป็นถ้ำซับซ้อน แต่มืดไม่ให้เข้าไป แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ ไปเป็นทางออก นี่ ต้องก้มหน่อยเนาะอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เป็นทางแคบหน่อย ออกคนละทางกับทางเข้าเนาะ อันนี้ออกมาก็จะมาเจอพระองค์ใหญ่ตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณปากถ้ำเลย มากราบไหว้กันได้นะครับ
ไป จากเยอะด้วยนะครับ
ถ้ำไปด้านนอกเนาะ ผ่านช่องลมเนาะช่องลม อากาศเย็นมากตรงช่องลมนี้นะครับ นี่ผ่านรูตรงนี้ไป ฮึบ ฮึบ โอ้ย
ผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมาไม่ขาดสายเลย
ต่อไปเราจะขึ้นสกายวอล์กไม้ไผ่ โอ้สวยด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูทางด้านนี้เลยนะครับ โอ้สวยสวยสวยงามสวยงาม
หลายคนลูกหลาน
นี่ สกายวอล์กไม้ไผ่เนาะ
ต้อง
ต้อง
ถ้ามีโอกาสเดินทางมาแล้ว เราสะสมเรื่องบุญงามความดีสะสม
โอ้ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ทำเป็นไม้เนาะ
สร้างบุญสร้างบุญ
โอ้สวยงามสวยงาม
ทองกันให้เสร็จจากตรงนี้เรียบร้อย พวกเราสร้างบุญเรียบ
โอ้โหด้านหลัง เป็นหน้าผาสูงเลยนะครับ
แลกเหรียญ
โอ้เป็นที่ถ่ายรูปได้สวยงามมากเลย โอ้
แลกเหรียญเสร็จแล้วตามมากันก่อนเพื่อจะได้
อยู่ไม่ไกลกับบริเวณที่จอดรถเนาะ
สร้างบุญหลายๆจุดด้วยกัน
ขึ้นไปทางนี้ ไปอยู่บนสุดก่อนเลย
สร้างบุญหลายๆจุดด้วยกัน
ปึ๊บ
จะได้รับอานิสงส์แต่ละจุดแต่ละ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปเนาะ เป็นจุดที่สวยงามถ่ายรูปได้สวยงามมาก
ตามแต่ศรัทธาของเรา
โอ้
ไปนั่งเขียนชื่อเขียนนามสกุลก่อนนะลูกเนาะ เขียนคำอธิษฐาน ใบเล็กๆที่ทางวัดเขาได้ นะ ร้อย
โอ้ สวยงามแล้วก็ลมเย็นแม้ว่าดวงอาทิตย์จะสว่างจ้าขนาดนี้เนาะแต่ลมก็เย็นนะโอ้ จุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็สวยนะครับ ข้างบนนั้นก็สวยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน
ของพ่อของแม่ของเรา ทำมาแล้วเราก็ดูกับว่าแต่ตรงไหนไม่พอบอกเขา มีหลายคนหลายจุดเราต้อง บอกเขาถ้าไม่บอกเขา
สวยงามมากแล้วครับมองเห็นวิวทิวทัศน์ทั่วไปเลยนะครับของบริเวณวัด
กันได้เลย
วังพง หรือวัดเขาช่องลมนะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น ที่แสดงพระมโหรสพเนาะน่าจะเป็นสตริงหรือก็ไม่ก็ดนตรีนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ก่อนจะกลับให้ ชมวิวทิวทัศน์เนาะสกายวอล์กไม้ไผ่นะครับของวัดวังพงหรือวัดเขาช่องลมเนาะ ดูแล้ว สวยนะครับขึ้นไปด้านบนมีที่ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ถ่ายลงมานี่ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ มากมายเลยนะครับนี่สวยงาม
นำมามอบให้ขอใครจะทานบอก
นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นบริเวณที่
ได้เลยนะ ใครจะรับประทาน
เล่นของเด็กๆก็ได้นะครับนี่ชิงช้าสวรรค์นะครับชิงช้าสวรรค์
บอกได้เลยข้าวเหนียวไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
เห็นไหมครับชิงช้าสวรรค์
ก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับก็
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามารับชมนะครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดวังพงหรือวัดเขาช่องลมนะครับก็ เป็นเวลาสมควรแล้วเนาะเดี๋ยว ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ